สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครบริการ NDID ของธนาคารออมสินผ่านแอป mymo นะครับ หลายคนก็เริ่มจะสงสัยว่า NDID มันคืออะไร ผมก็จะตอบแบบง่ายๆ สั้นๆนะครับ NDID ย่อมาจาก National Digital ID นะครับ เป็นบริการยืนยันตัวตนทางดิจิทัลนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการยืนยันตัวตนกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้นะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นการฝากข้อมูล บัตรประจำตัวประชาชนและใบหน้าของเราไว้กับธนาคารออมสิน โดยสมัครผ่านแอป mymo นั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อเราสมัครบริการ NDID กับธนาคารออมสินเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเราต้องการจะเปิดบัญชีออนไลน์กับธนาคารกสิกรไทย ผ่านแอป K Plus นะครับ พอมาถึงขั้นตอนยืนยันตัวตน ให้เราเลือกยืนยันตัวตนด้วยบริการ NDID ธนาคารออมสินนะครับ จากนั้นธนาคารกสิกรไทยก็จะดึงข้อมูลจากธนาคารออมสินที่เราสมัครบริการ NDID เอาไว้ ผ่านการแจ้งเตือนผ่านแอป mymo ของออมสินนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปยินยอมและยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของข้อมูล เราก็สามารถเปิดบัญชีออนไลน์กับธนาคารกสิกรไทยได้เลย โดยที่ว่า เราไม่ต้องเดินทางไปธนาคารกสิกรไทยโดยตรงนั่นเองนะครับ สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครบริการ NDID ผ่านแอป mymo ของธนาคารออมสินนะครับ 1. ต้องเป็นคนไทย 2. ต้องมีบัญชีเงินฝากของธนาคารออมสิน และเปิดใช้งานแอป mymo นะครับ 3. ต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ eKYC ที่ธนาคารออมสินมาก่อนนะครับ เมื่อเราทราบการทำงานของบริการ NDID และเงื่อนไขต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการสมัครบริการ NDID ผ่านแอป mymo ของธนาคารออมสินนะครับ ให้เราทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราเข้าแอป mymo และเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ กดตรงที่เมนูอื่นๆ กดตรงที่บริการ NDID กดตรงที่ลงทะเบียน อ่านข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆ และกดยอมรับ ระบบกำลังส่งคำขอลงทะเบียนบริการ NDID กดเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเราสมัครบริการ NDID สำเร็จจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอป mymo ให้เรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แสดงรายละเอียดการสมัครบริการ NDID นะครับ หากเราต้องการจะยกเลิกลงทะเบียนให้กดปุ่มยกเลิกได้เลยนะครับ ถามว่าบริการ NDID มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ผมก็ตอบได้เลยนะครับว่า บริการ NDID มีความปลอดภัยสูงนะครับ ทุกครั้งที่ทำธุรกรรมนะครับ เจ้าของข้อมูลต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้านะครับ ถ้าไม่ใช่เจ้าของข้อมูล ระบบก็ไม่อนุญาตให้ทำธุรกรรมได้นะครับ ก็เสร็จกระบวนการในการสมัครบริการ NDID ธนาคารออมสิน ผ่าน app mymo ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ เพียงแต่เราต้องทำความเข้าใจสักนิดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ